สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแชร์วิธีการลดน้ำหนักได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งยาลดความอ้วนนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโบต้องขอบอกเลยว่าโบก็ประสบปัญหาเรื่องน้ำหนักเหมือนกันนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยน้ำหนักโบนะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่สักประมาณ 45 โลค่ะ แล้วโบก็มีความรู้สึกว่าโบไม่มีระเบียบในเรื่องการกินเลยอะ่ะ คือโบอยากกินอะไรโบก็กินนะคะ กินไปเรื่อย เพราะโบมีความรู้สึกว่าเราผอมอยู่แล้ว กินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนหรอก แล้วบวกกับไลฟ์สไตล์เราชอบไปปาร์ตี้สังสรรค์ถูกไหมคะ แล้วก็ยิ่งกินกับแกล้มกินอะไรอย่างเงี้ย พอวันเวลาผ่านเลยไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือน้ำหนักเราก็เพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจริงๆนะคะ คือจากน้ำหนักโบเนี่ยจากเกณฑ์ 45 นะคะ มันก็กลายเป็นว่าขึ้นไปอยู่ที่ 53 กิโลค่ะ คิดดูสิคะจาก 45 ขึ้นไป 53 โลอะว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วคราวนี้ก็คือเหมือนกับเราก็ไม่ได้คิดอะไรทุกอย่างวันเวลามันก็ผ่านไปเนี่ยค่ะ จนเรามีความรู้สึกว่าจากที่เราเป็นคนตัวเล็ก เราใส่เสื้อผ้าไซส์เล็กสุด ใส่เสื้อผ้าไซส์ S ไซส์ XS เสื้อผ้าไซส์พวกนั้นนะโบใส่ไม่ได้อีกเลยนะคะ โบต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมดอ่ะ ก็ไปซื้อไซส์เป็นเปลี่ยนเป็นไซส์ M ไซส์ L ซึ่งบางแบรนด์อ่ะใส่ไซส์ L ยังไม่ได้เลยก็ต้องเป็นไซส์ XL ค่ะ จนเรามาเริ่มมีความรู้สึกว่าเราเริ่มไม่สบายตัวและเราเริ่มอึดอัด เริ่มเพลียนะคะทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็เหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่สำคัญเลยคือเริ่มไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คือจากที่เราเคยผอมๆแล้วอยู่ดีๆเรามาอ้วน แล้วยิ่งเวลาเราไปเจอเพื่อนๆในกลุ่มที่เขาหุ่นดีแต่เราอ้วน เราก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองจริงๆนะคะ โบก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาละถึงเวลาแล้วนะที่โบจะต้องลดความอ้วนที่โบจะต้องกลับมาผอมให้ได้นะคะ โบมีความรู้สึกจริงๆว่าโบจะต้องสู้โบต้องทำให้ได้จะต้องกลับมาสวยให้ได้นะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าโบมีวิธีการยังไงบ้างที่โบสามารถลดน้ำหนักของตัวโบเองได้นะคะ โอเคค่ะ ไปดูเลยนะคะ เริ่มจากสัปดาห์แรกโบจะงดทานของหวานทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กหรืออะไรที่เป็นของหวานนะคะคืองดไปเลย รวมถึงพวกเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำชงประเภทต่างๆ อย่างเช่นชากาแฟ โอเลี้ยง ชาดำเย็นอะไรอย่างเงี้ยคืองดไปเลยนะคะ รวมถึงน้ำผลไม้ก็ไม่ทาน และที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าอยากจะลดความอ้วนจริงๆอ่ะเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์พวกเหล้าพวกเบียร์เบียร์นี่ตัวสำคัญเลยนะคะ ปริมาณแคลอรี่สูงมากคือตัดได้ตัดไปเลยนะคะ ถ้าช่วงนั้นเราอยากผอมและอยากเห็นผลจริงๆนะคะ ทีนี้ถามว่าเราไม่ทานน้ำหวานไม่ทานน้ำผลไม้แล้วทานอะไร ดื่มน้ำเปล่านี่แหละค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ช่วงที่เราลดความอ้วนโบจะดื่มน้ำเปล่าเยอะมากๆเลยนะคะ คือวันหนึ่งอ่ะจิบบ่อยมากนะคะน้ำเปล่าจิบบ่อยจริงๆ จิบไปเรื่อยๆเลยนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยประโยชน์ของเขาก็คือเขาจะทำให้เราอะระหว่างวันที่เราจิบไปเราก็จะรู้สึกสดชื่น น้ำเปล่าเนี่ยก็จะช่วยให้ระบบเผาผลาญในร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เลือดเราไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยน้ำเปล่าจะช่วยให้เราเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ระบบขับถ่ายเราก็จะดีขึ้นนะคะ ท้องเราก็จะไม่ผูก ทีนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ ว่าเราควรจะทำยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรหลีกเลี่ยงเลยคืออาหารจำพวกแป้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งของมันของทอดพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันจะไปทำให้เรา อ้วนขึ้นนะคะ มีเซลลูไลท์มีอะไรสะสมมากขึ้นนะคะ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยง เราก็จะ create เมนูอาหารแต่ละเมนูได้เพื่อที่จะให้เรามีความสุขในการทานอาหารในช่วงระยะเวลาที่เรา diet นะคะเราก็จะได้ create ว่าเราจะสรรหาเลือกอะไรมาทานดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับโบนะคะ มื้อเช้าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะการที่เราทานมื้อเช้าเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้ใช้พลังงานในร่างกายเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าเราได้ดึงพลังงานแคลอรี่ที่เราสะสมในร่างกายมาเป็นระยะเวลานานได้ออกมาเผาผลาญได้อย่างเต็มที่อะค่ะ ซึ่งมันก็จะเห็นผลจริงๆนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ มื้อเช้าของโบนะคะ โบก็จะทานข้าวตามปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่โบจะลดปริมาณของข้าวลงอะค่ะ ก็คืออย่างเช่นเราเคยทานข้าว2ทัพพีเราก็ลดเหลือ1ทัพพีอะค่ะ แล้วก็ไปเน้นที่เนื้อแทนนะคะ หรือไม่ก็เน้นที่ผักแทนนะคะ เพื่อที่จะให้เราอะอิ่มอยู่ท้องไปจนถึงมื้อเที่ยงนะคะ มื้อเช้าของโบอะส่วนใหญ่ที่โบจะทานในช่วงที่โบลดน้ำหนักนะคะ ก็จะเป็นเมนูประเภทกะเพราไก่ไม่ใส่ไข่อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นทานข้าวกับแกงจืดเต้าหู้เน้นใส่ผักเยอะๆนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นต้มยำกุ้งหมึกน้ำใสอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเป็นเกาเหลาเนื้อหมูนะคะ แต่คราวนี้ไม่กินกับข้าวก็จะทานแต่เกาเหลาเนี่ยค่ะ บอกให้เขาใส่ผักเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ บางวันก็จะเป็นคะน้าหมูกรอบบ้าง ผัดผักบุ้งหมูสับบ้างแล้วแต่ค่ะ หมุนเวียนสลับกันไปนะคะ พอมาถึงมื้อเที่ยงนะคะ เราก็จะเริ่มไม่ค่อยรู้สึกหิวอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามื้อเช้าเราทานข้าวมาแล้วร่างกายเราก็จะไม่โหยมากนะคะโบก็จะเน้นทานอะไรก็ได้เบาๆรองท้อง เพื่อที่จะให้ท้องเราอ่ะอยู่ท้องไปจนถึงมื้อเย็นนะคะ โดยที่มื้อเย็นเราไม่โหยอาหารมากค่ะ มื้อเที่ยงของโบโบก็จะหาอะไรทานง่ายๆค่ะ อย่างเช่นโยเกิร์ตไขมันต่ำ1ถ้วยนะคะ กับมะละกอ1ถุงนะคะ1ถุงที่เขาขายถุงละ10 บาทอย่างนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นถั่วต้ม1กำมือกับนม1แก้วนะคะ หรือจะเป็นไข่ต้ม1ฟอง หรือไข่ปิ้งไข่ตุ๋นอย่างเงี้ยค่ะ1ฟองนะคะ ทานกับกล้วยหอม1ลูกอย่างเงี้ยค่ะโบก็สบายท้องและอยู่ท้องจนถึงมื้อเย็นนะคะ ในระหว่างที่โบทำงานอย่างเงี้ยก็โอเคนะคะ พอทีนี้มาถึงมื้อเย็นและมื้อเย็นเนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดสำหรับโบนะคะ เพราะว่าโบสังเกตพฤติกรรมของโบช่วงที่โบลดน้ำหนักเนี่ย มื้อเย็นเป็นอะไรที่ทรมานที่สุดอะคือเราจะรู้สึกหิวมาก รู้สึกโหยอะโหยอาหาร อยากจะทานอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน อยากจะทานอาหารที่มีรสชาติอร่อย เพราะเหมือนเราไปหักดิบร่างกายของเราค่ะ จากที่เราเคยทานข้าวตามปกติ คืออยากกินอะไรก็กินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ดีเราไปลดปริมาณอาหารลงนะคะ ไหนจะขาดน้ำตาลอีกอะไรอีก มันก็เป็นเรื่องปกติที่ร่างกายเราจะหิวโหย ร่างกายเราจะอยากอาหารนะคะ มื้อเย็นของโบเนี่ย โบก็จะพยายามทานมื้อเย็นเนี่ยไม่ให้เกิน1ทุ่มของทุกวันนะคะ คราวนี้เรามาดูว่ามื้อเย็นของโบโบทานอะไรบ้างนะคะ มื้อเย็นของโบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วโบจะเลือกทานเป็นประเภท เป็นปลานึ่ง หรือไม่ก็เป็นปลาทอดนะคะ ทานกับผักจิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเน้นทานผักจิ้มน้ำพริกเยอะๆ แล้วก็มีเนื้อปลาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางวันอาจจะเป็นยำวุ้นเส้นไม่ใส่หมูสับแต่ว่าใส่กุ้ง แล้วก็เน้นใส่มะเขือเทศอะไรเข้าไปเยอะๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็นประเภทต้มยำกุ้งหมึกน้ำใสอย่างเงี้ยค่ะ ทานเข้าไป แกงจืดสาหร่ายใส่เต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะ แกงจืดเต้าหู้เน้นใส่ผักเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ โบก็จะหมุนเวียนเมนูพวกนี้สลับกันไปนะคะ แล้วก็บางวันก็คือผักสลัดเนี่ยค่ะ แต่ว่าผักสลัดของโบอ่ะ โบไม่ใส่น้ำสลัดนะคะ โบก็อยากจะบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าน้ำสลัดอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำเองก็เราไปซื้อข้างนอกอ่ะ ต่อให้เขาเขียนมาว่าปริมาณไขมันต่ำแคลอรี่น้อยยังไงนะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ เพราะว่าส่วนผสมเหล่านั้นนะมันจะมีทั้งไขมันมีน้ำตาลนะคะ กินยังไงเท่าไหร่ก็ไม่มีวันผอมละค่ะ ส่วนใหญ่โบผักสลัดโบก็จะใส่กับโยเกิร์ตไขมันต่ำ1ถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ไม่อร่อยค่ะ แต่ว่าก็ฝืนทนกินเข้าไปเพราะว่าอยากสวยอยากผอม แล้วถ้าช่วงกลางคืนถ้าเรารู้สึกว่าเราเกิดหิวขึ้นมานะคะ โบก็อยากจะบอกว่าให้อดทนไว้นะคะ สู้กับมันนะคะ แต่ว่าถ้าทนไม่ไหวจริงๆ คือมันนอนไม่หลับอ่ะ ก็อนุโลมว่าอาจจะให้ดื่มนมสด นมไขมันต่ำสัก1กล่อง หรือไม่ก็จะเป็นโยเกิร์ตสัก1ถ้วย ไขมัน 0% อะไรก็ว่าไปรสธรรมชาตินะคะ อย่าไปกินผลไม้นะ มันหวานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกล้วยหอมสักลูกนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ คืออนุโลมได้นะ ไม่ใช่ว่าหูยต้องห้ามกินแล้วแบบว่าปล่อยให้ท้องร้องก็ไม่ไหวนะคะ ไม่เอานะคะก็วิธีพวกนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกทรมานจังเลย รู้สึกท้องร้อง รู้สึกหิว รู้สึกไม่มีแรงเพลีย รู้สึกแบบโอ๊ย คือฉันจะทำได้ไหมฉันจะตายไหมเนี่ย ฉันไม่มีแรงแล้วฉันแย่แล้ว แต่โบจะบอกว่าไม่ตายหรอกค่ะ โบลองมาแล้วนะคะ ก็มันแค่ร่างกายเรายังไม่ชินกับสิ่งที่เราทำแรกๆ คืออยู่ดีๆเราไปอดอาหารที่โบบอกเหมือนเราหักดิบเขาอะค่ะ ร่างกายเราก็ยังไม่ชิน แต่เมื่อพอเราทำไปได้สักสัปดาห์แรกของสัปดาห์แรกคราวนี้นะคะ ร่างกายเรากระเพาะเราก็จะชินแล้วก็จะปรับตามสภาพได้นะคะ เราก็จะสบายแล้วค่ะคราวนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราอาจจะให้รางวัลตัวเองได้บ้างนะคะ สักสมมติว่าเราทำได้แล้ว1อาทิตย์อย่างนี้นะคะ แล้วเราเกิดอยากกินของหวาน เราก็อาจจะให้รางวัลตัวเองด้วยการกินไอศครีมถ้วยเล็กได้1ถ้วยนะคะ แต่อย่าไปใส่วิปครีมนะ หรือไม่ก็ระหว่างวันรู้สึกอยากกินน้ำตาลอีกแล้ว ก็อนุโลมให้กินดาร์กช็อกโกแลตได้สัก2ชิ้นนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราหายอยากนะคะ เน้นนะคะ กินเพื่อให้หายอยากนะคะ ไม่ใช่ว่าโหให้รางวัลตัวเองซัดโฮกอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคะ คือตะบะแตกนี่ไม่เอาเลยนะคะ ห้ามเลยนะคะ ต้องสู้ๆเข้าไว้ใจแข็งเข้าไว้นะ และพยายามชั่งน้ำหนักทุกวันในตอนเช้านะคะ เพื่อที่ให้เราอะได้รู้ว่าแต่ละวันที่เราไดเอทมาเนี่ยเราลดได้กี่ขีดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้มีกำลังใจในการ manage ของกินมากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะก็คือเราจะได้รู้ว่าเราอ่ะจะตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่ สมมติว่าตอนนี้เราหนัก 50 นะ แต่เราลดมาได้เหลือ 48 แล้ว เราอาจจะตั้งเป้าว่าขออีก 2 โล อย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ และอีกข้อนึงนะคะ ช่วงที่เราไดเอทช่วงแรกๆเนี่ย เราอย่าเพิ่งออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปออกกำลังกายมันก็เหมือนเราไปโหมร่างกายเกินไปค่ะ คิดดูสิคะ แค่เราลดปริมาณอาหารนะมันก็มากพออยู่แล้วร่างกายเราก็เหนื่อยพอแล้วอะค่ะ แล้วถ้าเรายิ่งไปออกกำลังกายนะคะ เวลาออกกำลังกายมาแน่นอนมันก็ต้องหิว มันก็ต้องแบบโหยอาหารมากขึ้น คราวนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะเราจะตะบะแตกนะคะ เราก็จะเกิดอาการกินแบบเพราะเราหิวนะคะ ร่างกายเราเหนื่อยเราหิวเราก็กินเข้าไป คราวนี้ทุกอย่างก็ต้องกลายเป็นว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะโบก็เลยแนะนำว่าช่วงแรกๆ1สัปดาห์แรก2สัปดาห์แรกอย่าเพิ่งออกกำลังกายนะคะให้ร่างกายเราปรับสภาพได้ก่อน แต่พอร่างกายเราเริ่มปรับสภาพได้แล้วไปสัก2สัปดาห์แล้ว3สัปดาห์แล้ว ทีนี้ล่ะค่ะโบอยากจะให้เริ่มมีการออกกำลังกายบริหารจากเบาๆก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเลเวลไปนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราอะเนื้อเราอะกระชับขึ้นไม่ให้เนื้อเราเหลวอะค่ะเพราะว่าการ diet การอดอาหารเนื้อเรากล้ามเนื้อเราอะมันจะเหลวเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ช่วงนี้ก็คืออย่างโบอะการออกกำลังกายของโบก็จะเบามากนะคะ ก็คือโบจะออกกำลังกายอย่างเช่นฮูลาฮูปสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะฮูลาฮูปไปเลยนะคะฮูลาฮูปเสร็จแล้วโบก็จะมาบริหารขานะคะ ก็ทำเป็นเซตๆค่ะ ก็ยกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยค่ะทำเป็น3เซตเซตละ15 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จโบก็จะมายกดัมเบลค่ะ ยกแบบไม่ให้ตรงนี้มันเนี่ยค่ะยกอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตรงเนี้ยท้องแขนมันห้อยอะค่ะ เนื้อมันจะเหลวนะคะ เราก็จะทำให้กล้ามเนื้อเรากระชับมากขึ้น ก็เท่านี้ค่ะวิธีการออกกำลังกายของโบนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สักสัปดาห์แรกหรือ2สัปดาห์แรกรับรองว่าเห็นผลได้อย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่าโบประสบกับตัวเองว่ามันเห็นผลจริงๆนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าการเผาผลาญในร่างกายของแต่ละคนน่ะ คนไหนจะเผาผลาญได้ดีมากกว่ากันนะคะ พอเราทำไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราพอแล้วเราก็หยุดนะคะ จาก 53 ถึง 43 โบก็หยุดโบพอใจแล้วโบก็หยุดนะคะ แล้วโบก็ใช้ชีวิตของโบตามปกติอะค่ะ คือทุกวันนี้ไม่ได้ว่าต้อง diet อะไรนะคะ ก็คือใช้ชีวิตตามปกติจริง ๆ ตอนนี้ก็ผ่านมาสักระยะเวลาประมาณ 1 ปีถึง 2 ปีกว่าแล้วอะค่ะ น้ำหนักโบจาก 43 น้ำหนักโบก็ขึ้นเป็น 45 อยู่ระหว่าง 45 ถึง 46 โลค่ะ โบก็จะรักษาระยะนี้ไว้ค่ะ คราวนี้มันก็มีข้อดีนะคะ ตรงที่พอหลังจากเราได้ทำแบบนี้เหมือนเรารู้แล้ว เราประสบกับตัวเองแล้วว่าเราทานแบบนี้แล้วมันจะดีอย่างนี้นะ เราก็จะไม่มีความอยากทานอะไรที่มันเราทานเข้าไปเราอ้วนนะคะ คือเราก็จะมีระเบียบในการทานอาหารมากขึ้นนะคะ เราก็จะรู้สึกชั่งใจคิดก่อนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กับวิธีการลดน้ำหนักของโบค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน แล้วก็จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วโบก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการอะไรเลยนะคะ แต่ว่าโบก็เป็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยค่ะ เป็นผู้หญิงธรรมดาคนนึงอะที่อยากจะสวยอยากจะหุ่นดีอย่างเงี้ยค่ะ โบก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วโบก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังมีความคิดความตั้งใจที่อยากจะลดน้ำหนักโบอยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆประสบผลสำเร็จ อยากจะให้สู้ๆนะคะ อยากจะให้ใจแข็งเข้าไว้นะคะ เพราะว่าถ้าถึงจุดหนึ่งที่เราทำได้อะถ้าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วอะเราจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเราเองนะคะ ว่าเราทำได้แล้วยิ่งเวลาเราไปส่องกระจก เราเห็นเรือนร่างของเราอะหุ่นดีขึ้น เราได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆสรีระเราดูดีขึ้น เราก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากขึ้นอีกว่าฉันทำได้นะ ฉันสวยแล้วฉันผ่านมาได้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นบุคลิกภาพเราก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะโบก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าดูเราชอบยังไงนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้โบเนี่ยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมโบ เข้ามาให้กำลังใจโบอยู่เสมอนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้โบก็ไปก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย